ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเราก็ชอบสวน ก็จะเข้าไปถึงคำตอบที่ว่าก็ปล่อยให้ธรรมชาติพาไป ถ้าเผื่อว่าใจเราเนี่ยรักธรรมชาติ เราย่อมมีความสุขอยู่กับธรรมชาติ จะไปไหนมาไหนเราก็มักจะพาตัวไปอยู่ในที่ธรรมชาติ
The Gardener คนรักสวนนะครับ วันนี้พามาไกลนะครับ พามาชมสวนถึงจังหวัดขอนแก่น อยากให้แฟนๆ รายการเนี่ยนะครับ มาเจอกับไอดอลของผม คุณแม่จิ๋ม
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณแม่จิ๋มได้ไหมครับ
ดีค่ะ
คุณแม่ครับ เคยดูรายการ The Gardener คนรักสวนไหมครับ
เคยค่ะ
จริงป่ะครับ สโลแกนของเราคืออะไรสโลแกน
The Gardener
คนรักสวน
คนรักสวนที่จะทำให้คุณรู้จักและรักสวนมากยิ่งขึ้น
นี่ชาดอกไม้ของคุณแม่รับเป็นชาอะไรครับ อุหลง
ชาโปรดของแม่ อูหลงโสม
เราทานชาไม่ตรงกับใบหน้าเลย <laughs> ชาดอกไม้ก็ควรจะจริงๆควรจะให้แม่จิ๋มนะ
ใช่จริงๆเราสลับกัน
เราเนี่ยเป็น The Gardener เนาะเป็นคนรักสวนเนาะเสาะแสวงหาสวนที่รู้สึกว่าตอบโจทย์ในชีวิตเราอะก็ขี่มอไซค์มาจากกรุงเทพนะครับ มาเจอที่นี่ก็หลงรักเลย แล้วต่อมาสักพักหนึ่งก็จะมีสุพรรณิกา Eating Room
ที่กรุงเทพ
ที่กรุงเทพชื่อภาษาไทยชื่อว่า
ห้องทานข้าวสุพรรณิกา
ห้องทานข้าวสุพรรณิกาซึ่งเป็นร้านอาหารที่เป็น
ใช่
Talk of the Town โดยการนำอาหารท้องถิ่น แล้ว target กลับกลายเป็นเด็กวัยรุ่น แล้วก็นักท่องเที่ยว ตอนนี้สุพรรณิกา Eating Room เนี่ยนะครับ มีทั้งหมดกี่สาขา
แม่เล่าประวัตินิดนึง จริงๆแล้วที่ตรงนี้เป็นที่ที่คุณยายเนี่ยอยากจะให้ทำร้านอาหารมาก คือตอนนั้นทำธุรกิจยุ่งมาก ลูกชายคนโตเขากลับมาจากนิวยอร์ก ก็บอกคุณแม่เปิดร้านอาหารแล้วกันเขาทำเอง เปิดโลกทัศน์ให้แม่ได้มีความรู้สึกว่าการทำร้านอาหารนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่การบริหารจัดการ ทุกอย่างแม่จะบอกว่าบวกบุญนะลูก ถ้าคุณไม่มีบริวารที่ดี ถ้าคุณไม่มีสมองที่ดีในการคิดระบบควบคุมเนี่ย คุณก็ไม่มีทางที่จะทำร้านอาหารได้ ร้านอาหารจึงเกิดขึ้น สุพรรณิกาทองหล่อ สุพรรณิกา สาทร10 สุพรรณิกา ท่าเตียน
เตียง
สุพรรณิกาเจริญกรุง แต่ถ้าพูดถึงร้านส้มตำเด้อ ตัวส้มตำนี่แหละที่ไปเปิดตลาดต่างประเทศ
ครับ
แล้วก็ทำให้ครอบครัวเราและก็หุ้นส่วนแล้วก็เพื่อนๆที่มาร่วมทำงานเนี่ยมีความภูมิใจมากๆ ส้มตำเด้อก็กลายเป็นอาหารที่ติดตลาดและติดปากติดคอ
ที่นี่ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมีต้นไม้ปกคลุมมาก ในที่สุดอยู่ๆก็มีบ้านพักโมเดิร์นในสภาวะท้องถิ่นนะ อันนั้นก็เป็น Talk of the Town อีกเรื่องหนึ่งไปแล้ว แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ทุกอย่างขัดแย้งกับกฎของสถาปนิกไปหมดเลย ก็คือพูลวิลล่า มีสระว่ายน้ำอยู่ข้างใน ซึ่งตอนนั้นก็โด่งดังพอสมควรเนาะสำหรับที่นี่ ทั้งหมดที่ทำเนี่ยคุณแม่จิ๋มก็คือจะให้ Gen 2 ให้ลูกเข้ามาช่วยความที่เขาจะ take เข้ามาเนี่ยคุณแม่จิ๋มให้ priority ยังไงครับ step ในการตัดสินใจตรงนี้ครับ
สุพรรณิการ์เนี่ยเป็นเรื่องของธรรมชาติล้วนๆ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยธรรมชาตินำมนุษย์อย่างแม่หรืออย่างครอบครัวของเราเป็นผู้ตามในฐานะที่เป็นเหมือนกับว่าผู้ดูแลธรรมชาติ
ครับ
อยากเป็นอย่างไหน เราก็จะให้เป็นอย่างนั้น ถ้าคุณเข้ามาในสุพรรณิการ์3ฤดูเนี่ยแล้วคุณเป็นคนที่มองธรรมชาติแล้วสวยทุกฤดูเนี่ย
ครับ
อันนั้นน่ะวัดใจได้เลย ว่าคุณคือธรรมชาติ
อืม
คนมาถึงสวนในหน้าแล้ง
ครับ
แล้วโอ้ยตายแล้วทำไมสวนรกจังเลย มีแต่ใบไม้แห้ง
แห้งจัง
หน้าแล้งนี่ค่ะ สวยที่สุดเลยค่ะ มหาเศรษฐีนั่งอยู่ในสวนทองอร่ามก็แล้วกันนะ
นี่ก็คือมุมมอง
ใช่
ลูกๆดีใจไหมที่เป็นลูกเกิดมาเป็นลูกแม่
ต้องไปถามเขาเองนะ
<laughs> ไม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องไปถามเขาเองนะ แต่ว่าลูกอยากทำอะไร ลูกก็ทำลูกอยากจะเรียนอ่านหนังสือที่ไหนลูกก็เรียน
ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยครอบครัวเราจึงมีความอบอุ่น
ครับ
แล้วก็ลูกๆก็เป็นคนที่ตั้งอกตั้งใจเล่าเรียนหนังสือ จบมาก็ตั้งอกตั้งใจทำงานแล้ว
มันอยู่ที่การปลูกฝังนะแม่ที่ทำให้ทุกอย่างจากเจน1มาเจน2เนาะ แล้วก็ผมเชื่อว่าสวนธรรมชาติเนี่ยเขาบำบัดแล้วเขาทำให้เรามี สมาธิ ที่นี่ก็มาเป็นที่ทำวิปัสสนาใช่ไหมครับสถานปฏิบัติธรรม
เป็นสถานที่ฝึกเจริญสติ ถ้าโจเห็นห้องพักแต่ละหลัง โจจะเห็นว่าแม่ทำให้มันยาว เพื่อที่ว่า
เป็นโรงนอนไง
เป็นโรงนอน
<laughs> โรงนอน
ใช่ สมัยก่อนเราก็จะปฏิบัติแค่ปีละครั้ง
ครับ
ต่อมาเนี่ยก็มีคนสนใจมากขึ้น เราก็เปิดเป็นสถานฝึกเจริญสติ
ครับ
นี่เป็นห้องปฏิบัติธรรม
ครับ อยากให้คุณแม่จิ๋มฝากข้อคิดการดำเนินชีวิตให้กับพวกเราชาว The Gardener คนรักสวนนะครับ
ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ปล่อยให้ธรรมชาติพาไป เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยถ้ามองธรรมชาติแล้วสวยงาม ฟังเสียงนกร้องแล้วไพเราะ แม้ว่าจะอยู่ในที่ที่บนถนนที่มี pollution เยอะรถแน่น เมื่อไหร่ก็ตามที่ ปล่อยให้ธรรมชาติพาไปนะ อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ เพราะว่าเราก็จะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้นเอง มันเป็นตามที่ธรรมชาติของตรงนั้นเอง ปล่อยให้ธรรมชาติพาจิตที่ดีของเราคำพูดที่ดีของเราพาความคิดที่ดีของเราพาการกระทำที่ดีของเราไปสู่สิ่งที่ดีเพื่อสังคมที่ดี นะคะ
ถ้าฟังของคุณแม่แล้วยังเข้าไปไม่ถึง เริ่มจากการเคี้ยวช้าๆค่อยๆกินกินช้าๆอันที่สองนะครับ ฟังใบไม้ร้องเพลงอยู่กับธรรมชาติให้ได้มากที่สุดนะครับลองทำสองอย่างนี้ก่อนสำหรับ The Gardener คนรักสวนนะครับรายการที่จะทำให้คุณนั้นรู้จักแล้วก็รักสวนมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญนะครับถ้าคิดถึงสวนคิดถึงพวกเราด้วยครับ The Gardener คนรักสวนวันนี้เราสองคนนะครับโจกับแม่จิ๋ม ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ